ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านหนองหล่มนะครับ ตำบลสร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี 14 กันยายน 2567 นัดปิดสนามนะครับผม บั้งที่ 1 หนุ่มกุดชุมนะครับ บั้งที่ 2 ฟิวเจริญนะครับ บั้งที่ 3 เทพไก่น้อย 2 นะครับ บั้งที่ 4 กาแฟบวกประดิษฐ์รถบ้านอุบลนะครับ บั้งที่ 5 ซุปเปอร์อาร์มนะครับ 6 ดาวดวงใหม่ 2 นะครับ 7 คู่เนตรสั่งลุยบวกนายลำดวนนะครับ 8 นครฟ้าฮวนบวกแบงค์ทองนะครับ หมุนตะต้องไปแล้วนะครับ มื้อนี้แต่กลับทางหมุนลำดาบเลยนะครับ น็อกหางน็อกเอาบ่อยู่นะครับ แพ้นะครับ ได้ 245 นะครับ นครฟ้าฮวนมื้อนี้พลาดท่าเสียทีนะครับ มื้ออื่นลุ้นกันไปนะครับ บั้งที่ 9 ไพศาลเบิกฟ้านะครับ บั้งที่ 10 เสือเฒ่านะครับ บั้งที่ 11 เทพสมพรนะครับ 12 ดาวรุ่งคลองเตยนะครับ ว้าว <laughs> 13 มังกรบิน 14 ชัยจราจร 15 วิริยาสั่งลุยนะครับ 16 เอ็มพลาสติกนะครับ บวกพยัคฆ์บูรพานะครับ 17 โล่เงินนะครับ บวก ส.ศิริลักษณ์ โอ้ โล่เงินก็ไปนะครับ 18 เจแคทสั่งลุยนะครับ 19 ส.ไพศาลนะครับ 20 มิตรภาพไทยลาวนะครับ 21 เขยทางโค้งนะครับ <laughs> โอ้โห มีฮอดเขยทางโค้งนะครับ 22 นะครับ ส.พรพิมลนะครับ 23 นะครับ ซอแอมสั่งลุยบวกซุปเปอร์เต๋า 99 นะครับผม 24 น้องข้าวหอมนะครับ วงเล็บเรดาร์ชาร์ตนะครับ 25 อานุภาพเบิกฟ้าบวกเจอุ้มสั่งลุย วงเล็บเรดาร์ชาร์ตนะครับ บั้งที่ 26 นะครับ น้องไอรดานะครับผม ตุลาการโดยอ้ายแกแดชุดใหญ่นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ว่าสิเป็นจังใดนะครับ ส่วนความชอบส่วนตัวของหลอดนะครับ มื้ออื่นนะครับ มักของใหญ่ๆ เลยนะครับผม ราคาใดก็น่าจะเอาบ่อยู่นะครับ เชียร์ทุกราคาโลดนะครับ มื้ออื่นนะครับ เทพสมพรนะครับ ชัยจราจรนะครับผม ส.พรพิมลนะครับผม สามบั้งนี่นะครับ เด็ดๆ แข็งๆ นะครับ น่าสิ 400 เตินนะครับผม ลุงหลอดคิดว่านะครับผม บอกไว้ก่อนนะ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม แต่ว่าฝากบอกพี่บอกน้องนะครับ ผู้ใดเป็น FC จอบหลอยนะครับผม เป็นบั้งไฟนอกรายการนะครับ บ่มีในรายการนี้นะฮะ นอกรายการคิวแรกนะครับผม เหลือแต่หมานนะครับผม ใส่หางใหญ่มื้ออื่นนะครับผม ราคาบ่สูงนะฮะ ฮำมันเข้าไปนะครับ จอบหลอยนะครับ บวกนาซาประเทศไทยนะครับผม เพราะว่าเบิ่งหั้นนี่นะครับ ช่างเหลี่ยมโทรมาบอกนะครับผม ให้ลุงหลอดไปทันบั้งแรกนะครับผม <laughs> แต่ลุงหลอดติดภารกิจนะครับ แข่งฟุตบอล เลยบอกพี่บอกน้องให้ไปเชียร์กันนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ 500 เพียงๆ นะครับ ค่าเข้าชมนะครับ